สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับคุณครูไอซ์
และครูปุ๋ยในหน่วยการเรียนรู้หนูทำได้ค่ะ
ในหน่วยการเรียนรู้หนูทำได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันทั้งหมด สาม เรื่องค่ะ ก็คือมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ มารยาทในการกราบผู้ใหญ่ และมารยาทในการกราบพระนั่นเองค่ะ เราจะเรียนกันเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรกดีคะครูปุ๋ย
ค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ เราจะเรียนเรื่องมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการไหว้ผู้ใหญ่อย่างถูกวิธีกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวเป็นเด็กดีไหว้ผู้ใหญ่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กมือไม้อ่อน ไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอ เพราะที่โรงเรียนสอนว่าการไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย คุณแม่เองก็เห็นความสำคัญของการไหว้ จึงสอนให้น้องไข่เจียวไหว้สวยๆ ไหว้อย่างถูกต้อง ไหว้ช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เวลาคุณแม่เห็นว่าน้องไข่เจียวไหว้ผิด ก็จะสอนว่าผิดอย่างไรแล้วบอกให้แก้ไข น้องไข่เจียวเองก็มีเคอะเขินในตอนแรก แต่เมื่อผู้ใหญ่ชม ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี น้องไข่เจียวจึงยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกครั้งที่เจอหน้า ทุกครั้งที่ได้รับของ และทุกครั้งที่ลา เพราะคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้รู้จักไหว้จนเป็นนิสัย ทำให้น้องไข่เจียวมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยสั่ง ผู้ใหญ่ที่พบเห็นก็มักจะให้ความเมตตาเอ็นดู และเห็นว่าเป็นเด็กมีมารยาท ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไข่เจียวทั้งนั้น น้องๆเองก็ไม่ต้องกลัวที่จะไหว้คนที่อายุมากกว่าเรา หรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะยิ่งทำ คนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นเด็กดี มีมารยาท
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การไหว้ผู้ใหญ่เป็นเรื่องไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำได้ใช่ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการกราบพระและการกราบผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ สองอย่างนี้จะมีความแตกต่างกันยังไง เด็กๆไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
การกราบผู้ใหญ่ การกราบผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆจะต้องนั่งพับเพียบค่ะ เหมือนพี่ๆสองคนที่เป็นตัวอย่างเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพนมมือค่ะ แล้วก็ค่อยๆก้มหัวลงมานะคะ แล้วก็กราบค่ะ ข้อสังเกตนะคะ เด็กๆ คือการกราบผู้ใหญ่นะคะ เราจะไม่แบมือนั่นเองค่ะ สังเกตที่มือพี่ๆเขานะคะ ถ้ากราบผู้ใหญ่ต้องไม่แบมือค่ะ และหลังจากที่เรากราบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามือประสานกันไว้ที่หน้าตักค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะคือการกราบพระค่ะ การกราบพระวันนี้นะคะ คือการกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์ค่ะ โดยจะมีทั้งหมดสามท่านะคะ คืออัญชลี วันทา และอภิวาทนั่นเองค่ะ โดยกราบพระนะคะ ข้อสังเกตก็คือเราจะต้องแบมือนั่นเองค่ะ กราบทั้งหมดสามครั้งนะคะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ผู้ชายนะคะจะนั่งแบบนี้เลยค่ะ นั่งท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิงนะคะ นั่งท่าเทพธิดาค่ะ แบบพี่ๆสองคนนี้เลยนะคะ ท่าแรกนะคะก็คือท่าอัญชลีค่ะ ท่าอัญชลีนะคะก็คือการที่เราประนมมือไว้ตรงหน้าอกนั่นเองค่ะ โดยขณะที่เราก้มนะคะ ก็จะให้หัวแม่มือหรือว่านิ้วโป้งของเด็กๆนะคะ อยู่ระหว่างคิ้วนั่นเองค่ะ โดยท่าที่เราก้มลงมานะคะ เรียกว่าท่าวันทานั่นเองค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็คือการกราบลงไปนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะกราบแบบแบมือนะคะ เด็กๆ ต่างจากที่เรากราบผู้ใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราจะกราบแบบไม่แบมือ แต่ถ้ากราบพระเด็กๆจะต้องแบมือนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือความแตกต่างของการกราบพระและการกราบผู้ใหญ่นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การกราบผู้ใหญ่กับกราบพระมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
ต่อไปเราจะมาดูกันว่ากิจกรรมวันนี้เป็นอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการทำใบงานหน่วยหนูทำได้นี่นะคะ เริ่มแรกนะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปการช่วยเหลือตัวเองที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เช่นการอาบน้ำ การแต่งตัว การล้างหน้า การแปรงฟันเป็นต้นค่ะ อย่างครูนะคะก็จะวาดการอาบน้ำแล้วก็การแต่งตัวนะคะ เด็กๆนะคะสามารถวาดรูปการช่วยเหลือตัวเองมากกว่าหนึ่งรูปก็ได้นะคะ ยิ่งเราวาดการช่วยเหลือตัวเองมากเท่าไหร่แสดงว่าเด็กๆช่วยเหลือตัวเองได้มากเท่านั้นค่ะ เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ เมื่อทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมประเมินตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ
กิจกรรมวันนี้ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากคุณครูเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเด็กๆกราบพระหรือว่ากราบผู้ใหญ่ที่บ้านก็สามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมาอวดคุณครูกันได้เลยนะคะ ทำตามที่คุณครูสอนในคลิปได้เลยสำหรับวันนี้คุณครูไอซ์
ครูปุ๋ย ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ